กองปราบพิเศษตอนที่หนึ่ง สิบหกนาฬิกาเศษขุนโจรได้รับรายงานจากหน่วยลาดตระเวนของเขาแจ้งให้ทราบว่าตำรวจกองปราบพิเศษในบังคับบัญชาของพันตำรวจโทประชาได้เคลื่อนพลเข้าเกือบจะถึงค่ายแล้วเสือดำสั่งให้หน่วยลาดตระเวนเข้าประจำปืนร้องตะโกนบอกสมุนเขาลั่น ตำรวจใกล้เข้ามาแล้วเตรียมยิง ปืนทุกกระบอกอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมที่จะปล่อยกระสุนของมันออกจากลำกล้องทันทีเวลาแห่งความคับขันพ้นไปอย่างล่าช้าทุกคนมีกิริยากระสับกระส่ายแต่ก็สงบเงียบไม่ส่งเสียงพูดคุยกันเลย กองปราบพิเศษปรากฏตัวขึ้นแล้วพวกตำรวจกระจายแถวเข้ามาหน้ากระดานทุกคนถืออาวุธปืนยิงเร็วแบบทันสมัยอาศัยกิ่งไม้เป็นที่กำบังตนขุนโจรไม่รอช้าสั่งระดมยิงฝ่ายเจ้าหน้าที่ทันทีเสียงปืนยิงเร็วดังกึกก้องป่าตำรวจหมอบราบลงกับพื้นแล้วยิงโต้ตอบด้วยทอมสันคาบายและสเตนการต่อสู้เปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือดพันตำรวจโทประชาต้องทำงานอย่างหนักในการนำตำรวจเข้าทลายรังขุนโจรและเมื่อเข้ามาในระยะใกล้ชิดตำรวจก็โจมตีด้วยระเบิดมือ เสียงระเบิดเริ่มดังสนั่นหวั่นไหวแต่ที่มั่นของเสือดำอาศัยก้อนหินของภูเขาที่เกิดจากธรรมชาติลูกระเบิดมือของตำรวจจึงไม่เกิดผลอะไรนอกจากทำให้ก้อนหินหักพังไปบ้างพวกโจรยิงโต้ตอบไม่ลดละแต่กองปราบพิเศษก็พยายามลุกคืบหน้าเข้ามาทุกนาที เสือดำอยู่ในรังปืนกลทางด้านเหนือเมื่อตำรวจกองปราบลุกล้ำเข้ามาอย่างรวดเร็วขุนโจรก็เหนี่ยวไกปล่อยกระสุนปืนกลอากาศออกจากลำกล้องอำนาจของปืนกระบอกนี้ทำให้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หลายนายล้มกลิ้งหน่วยกองปราบพิเศษต้องหยุดยั้งการเคลื่อนที่ทันทีต่างหมอบราบกับพื้นดินเพราะถูกเสือดำยิงตรึงไว้กระทั่งไม่อาจเงยศีรษะได้พันตำรวจโทประชาร้องตะโกนเรียกนายสิบร่างใหญ่คนหนึ่งที่มีเครื่องพ่นไฟสะพายอยู่ข้างหลัง สำเริงมานี่เร็ว สิบตำรวจโทสำเริงรีบลุกขึ้นวิ่งก้มตัวฝ่าแนวกระสุนอันหนาแน่นเข้าหมอบเคียงข้างผู้บังคับกองของเขา ใช้เครื่องพ่นไฟสำเริงที่หมายรังปืนกลกระบอกนั้น ไม่ถึงหนึ่งนาทีเครื่องพ่นไฟอันเป็นเครื่องมือที่ใหม่ที่สุดในราชการตำรวจก็พ่นไฟออกจากปากท่อของมันเสือดำตกใจรีบหลบเข้ากำบังซอกหินแม้กระนั้นเขาก็รู้สึกร้อนเผาจนแทบทนไม่ได้ ขณะที่เครื่องพ่นไฟกำลังเผาก้อนหินใหญ่น้อยอันเป็นที่มั่นและที่กำบังตัวของเขานั้นทำให้สมุนโจรต่างแตกตื่นเสียขวัญทุกคนเพิ่งแลเห็นเครื่องประหารชนิดนี้เสือดำตะโกนสั่งให้บริวารเขาล่าถอยทันทีเพราะรู้ว่ายุทธวิธีตนเป็นรองตำรวจเสียแล้วกองโจรของเสือดำล่าถอยยังมีระเบียบเรียบร้อยปืนกลเบาถอนตัวออกจากการรบไปพลางก่อนแล้วตั้งยิงในดงทึบยิงเป็นฉากตึงกองปราบพิเศษไว้เพื่อเปิดโอกาสให้พวกตนถอยออกมาเสือดำต้องทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยที่สุดแต่จิตใจเขายังเข้มแข็งอยู่เสมอ กองปราบพิเศษพยายามเข้าตีโอบปีกแต่เสือดำรู้เชิงเสียก่อนก็สั่งให้บริวารเขาขยายแนวต้านทานให้กว้างออกไปเสียงปืนที่ทั้งสองฝ่ายยิงโต้ตอบกันนั้นดังกึกก้องตลอดเวลาสัตว์ป่าทั้งหลายแตกตื่นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปทั่วเพราะกำลังพลกำลังอาวุธและยุทธวิธีของตำรวจเหนือกว่ากองโจรของเสือดำมากเสือดำจึงต้องถอยเปลี่ยนที่มั่นแทบทุกห้านาทีถ้ำต่างๆอันเป็นค่ายเสือดำถูกกองปราบพิเศษยึดไว้ได้แล้วแต่บรรดาข้าวของอันมีค่าอาวุธปืนกระสุนดินดำเสือดำได้สั่งให้บริวารเขานำติดตัวมาด้วยการยึดค่ายคงได้แต่เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้เท่านั้น เสือดำรวบรวมกำลังต่อสู้ตำรวจเป็นครั้งสุดท้ายปืนยิงเร็วทุกกระบอกส่งกระสุนไปทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ราวกับห่าฝนจากนั้นไม่เกินอีกสิบนาทีเสือดำก็สั่งล่าถอย ไอ้เสือถอย กองปราบพิเศษลุกไล่ทันทีแต่เสือดำกับบริวารชำนาญภูมิประเทศดีกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเสือดำจึงสามารถพาบริวารเขาหลบไปได้โดยทิ้งศพสมุนโจรไว้ห้าศพกับผู้ที่ถูกกระสุนปืนของตำรวจบาดเจ็บสาหัสอีกสองคน ข่าวสำคัญเรื่องการปะทะกันระหว่างกองปราบพิเศษกับเสือดำได้กระจายไปทั่วสุพรรณบุรีในคืนวันนั้นผลการรบปรากฏว่าเสือดำพาบริวารหลบหนีไปได้ซึ่งกองปราบพิเศษกำลังติดตามอยู่เพื่อทำลายล้างเสือดำกับบริวารให้สิ้นไปแต่เสือดำผู้เป็นขุนโจรเฉลียวฉลาดหลบหนีเจ้าหน้าที่ไปได้โดยสวัสดิภาพกองโจรเขามุ่งหน้าเข้าสู่ป่าทึบยากแก่การจับกุมเพราะภูมิประเทศปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยและเถาวัลย์หนาแน่น พวกเราทั้งหมดนี้ยอมตายแล้วเสือดำพูดกับบริวารของเขาแต่ว่าเราต้องเสียเพื่อนร่วมชีวิตไปเจ็ดคนจากการประจันบานกับตำรวจในวันนี้ เพื่อนเราเจ็ดคนต้องตายต้องบาดเจ็บเพราะเสือมเหสวนบอกตำแหน่งที่อยู่เราให้แก่เจ้าหน้าที่ทราบข้าขอถามหน่อยเถอะว่าข้าควรจัดการกับเสือมเหสวนอย่างไรดี สมุนโจรคนหนึ่งพูดขึ้นโดยเร็วฆ่ามันสิครับพี่ดำมันเป็นนายโจรไม่มีศีลมีสัตย์ไอ้มเหสวนไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไปพี่ดำต้องฆ่ามันเสีย คุณโจรพยักหน้าเห็นพ้องด้วยถ้าเช่นนั้นข้าเห็นพ้องด้วยถูกละเสือมเหสวนต้องตายด้วยน้ำมือข้าเพราะมันคิดร้ายต่อข้าก่อนหากเสือมเหสวนมีน้ำใจสมกับเป็นนายโจรมันก็ควรนำพวกมันบุกเราการกระทำอย่างนี้ข้าเชื่อว่านายโจรทั้งหลายที่เคยเคารพนับถือเขาต้องพากันดูหมิ่นเกียรติชังเขาทันทีคงมีนายโจรไม่น้อยที่เห็นใจและสงสารข้า เขาหยุดนิ่งไปสักครู่ก่อนกล่าวต่อไป ข้าอยากจะพาพวกเราเข้าทลายรังมเหสวนขึ้นวันนี้เลยแต่เห็นว่าพวกเรายังอิดโรยอยู่เพราะเราทำการรบบุกป่าฝ่าดงมาหลายชั่วโมง สมุนโจรอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า พวกเรายังแข็งแกร่งอยู่เสมอพี่ดำเราทุกคนต้องการตอบแทนการกระทำอันชั่วช้าของไอ้เสือมเหสวนพาพวกเราไปล้างมันคืนนี้เถอะครับบุกมันให้แหลกจะได้รู้ดีรู้ชั่วเสียทีเสือดำกับเสือมเหสวนใครมันจะยิ่งใหญ่กว่ากันเราทุกคนหวังให้พี่ดำเป็นนายโจรที่มีอำนาจเหนือนายโจรคนอื่นไปเถอะครับพาพวกเราไปคืนนี้แหละ คุณโจรมองดูบริวารของเขายังชื่นชมแล้วนิ่งอึ้งไปครู่ก่อนจะพูดด้วยเสียงหนักแน่นเด็ดขาด ตกลงถ้าพวกเรายังแข็งแรงพอจะเดินทางไปปะทะกับเสือมเหสวนได้ในคืนวันนี้เตรียมตัวเดินทางเดี๋ยวนี้เราคงไปถึงค่ายมันราวสี่ทุ่มเป็นอย่างช้าอาหารเย็นวันนี้เราทุกคนไม่มีใครได้กินไปกินกันที่ค่ายมเหสวนเถอะไว้น้องชาย ไม่มีสมุนโจรคนใดคัดค้านเลยทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสยินดีจะเข้าบุกรังมเหสวนเพื่อล้างแค้นและชิงอำนาจแห่งความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ในดินแดนสุพรรณบุรี หน่วยกองโจรของเสือดำพักผ่อนอยู่อีกสักครู่ก็ออกเดินทางบุกป่าบ่ายโฉมหน้ามุ่งตรงไปยังค่ายของเสือมเหสวนที่ไกลออกไปจากที่นั่นประมาณสิบกิโลเมตรการเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบากบรรดาขุนโจรต้องเก็บกิ่งไม้ใบไม้แห้งจุดเป็นคบเพลิงส่องนำทางลูกน้องเสือดำคนหนึ่งที่มีความชำนาญในการเดินป่าเป็นอย่างดีเพราะเคยมีอดีตเป็นพรานป่าเขานำเสือดำและบริวารลัดตัดออกทุ่งนาอันกว้างขวางที่ติดต่อกับชายป่า ลมตอนหัวค่ำพัดแรงจัดช่วยให้เสือดำกับบริวารสดชื่นขึ้นไม่น้อยท้องฟ้าประดับด้วยดวงดาวระยิบระยับแสงสะท้อนของพระจันทร์ปรากฏที่ขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออกคนนำทางชี้มือไปที่แสงไฟตะเกียงดวงหนึ่งซึ่งกระพริบอยู่กลางท้องทุ่งเบื้องหน้าโนน นั่นแหละครับรังของเสือมเหสวน เสือดำยิ้มเล็กน้อยเอ็งเก่งมากที่พาพวกเราจากป่าได้อย่างรวดเร็วข้าเองงงไปหมดแล้วไม่รู้ที่นี่คือที่ไหนเอ็งแน่ใจนะนั่นคือหมู่บ้านสามเรือนของเสือมเหสวนแน่นอนครับพี่ดำภูมิประเทศแถบนี้ผมชำนาญนัก ขุนโจรสูดลมหายใจเข้าปอดเต็มแรงล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบบุหรี่มาจุดสูบแล้วแบ่งปันบริวารเขาบรรดาบริวารเสือดำต่างมีย่ามและสัมภาระติดตัวลุงลังเสือดำกล่าวกับบริวาร พวกเราทุกคนต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตอีกครั้งอย่าประมาทเป็นอันขาดมเหสวนเป็นจอมโจรที่มีฝีมือคนหนึ่งมีไพร่พลพอๆกับเราส่วนอาวุธเขาอาจมีดีกว่าพวกเราก็ได้แต่ข้าเชื่อว่ากำลังใจพวกเราย่อมเหนือกว่าเสือมเหสวนไปเถอะน้องชายเดินไปที่แสงตะเกียงดวงนั้นเราเราชั่วโมงเศษข้าจะนำพวกเราเข้าตะลุมบอลกับเสือมเหสวนให้ได้ขอให้ทุกคนร่วมมือกับข้าทำลายรังเสือมเหสวนให้จงได้ ครั้นแล้วกองโจรของเสือดำประมาณสี่สิบคนก็ออกเดินทางจากชายป่าเข้าสู่ท้องทุ่งนาอันเวิงว้างดวงจันทร์ค่อยๆปรากฏขึ้นสู่ท้องฟ้ามันเป็นคืนแรมสี่ค่ำแต่แสงจันทร์ยังสว่างนวล ในที่สุดเสือดำก็เข้าเหยียบถิ่นเสือมเหสวนเสือดำต้องการเข้าจู่โจมโดยฉับพลันไม่ให้เสือมเหสวนรู้ตัวมุ่งหวังทำลายขวัญเสือมเหสวนกับพรรคพวกดังนั้นเขาจึงสั่งให้บริวารทุกคนสงบปากเสียแล้วเดินผ่านทุ่งนาอย่างเงียบๆบ้านสามเรือนเป็นหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่กลางท้องทุ่งมีประมาณยี่สิบหลังคาเรือนแวดล้อมด้วยต้นไม้ทำให้เกิดความร่มเย็นที่นี่เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปในหมู่พวกโจรว่าบ้านสามเรือนคือค่ายของเสือมเหสวน เขาก็บริวารมามั่วสุมกันอยู่ที่นี่ซึ่งเจ้าพนักงานยังสืบทราบไม่ได้บรรดาผู้ที่อยู่ในละแวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพรรคพวกเสือมเหสวนทั้งสิ้น เสือดำกับพลรบของเขาหยุดยืนอยู่ข้างกอไผ่กอหนึ่งห่างจากหมู่บ้านราวหนึ่งร้อยเมตรขุนโจรจ้องมองไปยังเรือนหลังใหญ่ที่เป็นที่อยู่ของเสือมเหสวนอันมีแสงสว่างอยู่สองสามดวงความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะเสือดำเปลี่ยนสายตามาที่บริวารของเขาพลางปลดสเตนออกจากบ่า เตรียมตัวพวกเราข้าจะพาเจ้าบุกเสือมเหสวนเดี๋ยวนี้ ทุกคนปลดปืนออกจากบ่าใจเต้นระทึกไปตามๆกันสองขุนโจรผู้มีนามกระเดื่องกำลังจะปะทะกันเพื่อผลแตกหักณบัดนี้แล้วขุนโจรกวาดสายตามองดูบริวารของเขาซึ่งอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมจะเปิดฉากโจมตีแล้วนิ่งเงียบไปสักครู่ก็ชูมือขวาขึ้นพร้อมเปล่งเสียงตะโกนดังลั่นมันเป็นคำสั่งโจมตีที่เสือดำใช้ปฏิบัติมานานแล้ว เสือดำบุกไอเสือเอาวะ แล้วเสียงชัยโยโห่ร้องก็ดังก้องขึ้นปืนยิงเร็วดังขึ้นเป็นการขู่ขวัญเสือมเหสวนกับพรรคพวกประกายไฟจากปากกระบอกปืนวูบวาบมองแลเห็นบรรดาไพร่พลเสือดำตั้งวิ่งตรงไปยังเรือนพักเสือมเหสวนเพื่อหวังบดขยี้เสือมเหสวนกับพรรคพวกให้แหลกลานไป ตามเวลาดังกล่าวนี้เสือมเหสวนกำลังประชุมบริวารเขาซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่ายี่สิบคนอยู่บนนอกชานบ้านเพื่อชี้แจงซักซ้อมความเข้าใจก่อนที่จะทำการปล้นบ้านผู้มีอันจะกินคนหนึ่งแห่งตำบลทุ่งสาลีในตอนดึกคืนวันนี้ สมุนโจรนั่งล้อมวงห้อมล้อมมเหสวนทุกคนมีอาวุธครบมือ เมื่อเสียงสัญญาณเคลื่อนพลของเสือดำดังขึ้นเสือมเหสวนและพรรคพวกของเขาก็สะดุ้งเฮือกพร้อมๆกันทุกคนรู้ดีว่าเสือดำพาพวกเขาบุกแล้วซึ่งเป็นการจู่โจมโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแต่เสือมเหสวนก็ใช้ชาติเสือที่เต็มไปด้วยเขี้ยวเล็บแหลมคมคนหนึ่งเขาเพียงแต่ตกตะลึงไปชั่วสองสามวินาทีเท่านั้นก็เงยหน้ามองออกไปทางหน้าบ้านจากแสงสว่างของดวงจันทร์เสือมเหสวนก็สามารถมองเห็นพลรบของเสือดำกำลังวิ่งกระดาหน้ากันเข้ามาต่างยิงปืนกราดเพื่อทำลายขวัญ ไอ้เสือสู้ตายเสือมเหสวนตะโกนลั่นปลดทอมสันออกจากบ่ายกขึ้นประทับยิงสกัดกั้นการบุกของฝ่ายเสือดำทันทีสำหรับบริวารเขาตั้งก็ลุกขึ้นวิ่งเข้าหาที่กำบังตามแต่จะหาได้แล้วใช้ปืนยิงเร็วยิงสู้กับเสือดำและพรรคพวกอย่างดุเดือด เหลือเพียงยี่สิบเมตรจะบุกถึงตัวเรือนได้แต่อำนาจของทอมสันทำให้สมุนเสือดำล้มระเนระนาดไปถึงห้าคนและแล้วปืนยิงเร็วหลายกระบอกก็ระดมยิงมาตามช่องหน้าต่างและที่อื่นๆ เสือดำสั่งบริวารเขาให้หยุดยั้งการเคลื่อนที่แล้วหมอบลงยิงต่อสู้อย่างดุเดือดพลางนึกในใจว่าโชคของเขาไม่สู้ดีที่เข้าบุกเสือมเหสวนขณะที่ไพร่พลอยู่พร้อมหน้าจึงต้องถูกปะทะไม่สามารถฝ่าหากกระสุนปืนอันหนาแน่นบุกขึ้นเรือนเสือมเหสวนได้เสียงปืนที่พวกโจรทั้งสองฝ่ายยิงโต้ตอบกันดังสนั่นหวั่นไหวชาวบ้านสามเรือนทุกครัวเรือนต่างเข้าใจผิดคิดว่ากองปราบพิเศษยกมาทลายรังเสือมเหสวนจึงต่างรีบปิดประตูหน้าต่างบ้านไม่มีใครยอมออกจากบ้านเลยเพราะทุกบ้านล้วนแต่เป็นสมัครพรรคพวกเสือมเหสวนทั้งสิ้น เสือดำร้องสั่งบริวารเขาให้กระจายกำลังออกเข้าล้อมบ้านเสือมเหสวนเราสั่งให้สังหารชีวิตทุกคนที่อยู่บนเรือนขุนโจรหนุ่มผู้นี้สามารถสั่งงานรบได้อย่างดีรวดเร็วฉับพลันเขาค่อยๆคลานคืบเข้าไปยังตัวเรือนของเสือมเหสวนสเตนคู่มือถูกยิงอย่างประหยัดกระสุนเสือดำยึดต้นมะขามเทศใหญ่ข้างลำประดงเป็นที่มั่นกำบังตัวเขาลุกขึ้นนั่งคุกเข่ายกสเตนขึ้นประทับและเห็นประกายไฟแลบจากช่องหน้าต่างก็ปล่อยกระสุนระดมยิงไปยังที่หมายของปืนกลกระบอกนั้น เสียงสมุนเสือมเหสวนร้องเมื่อถูกกระสุนปืนสเตนทะลุอกไปหลายนัดล้มลงสิ้นใจตายเสือดำยิ้มออกมาได้สอดสายสายตามองหาเหยื่ออีกเงาดำตะคุ่มตะคุ่มของศีรษะใครคนหนึ่งปรากฏขึ้นที่หน้าต่างทางด้านขวาของตัวเรือนก่อนที่เจ้าสมุนเสือมเหสวนจะยกคาบายขึ้นยิงพรรคพวกเสือดำขุนโจรก็ยกสเตนขึ้นประทับปล่อยกระสุนออกไปอีกหนึ่งชุดโจรหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายต้องสิ้นชีพด้วยน้ำมือเสือดำทันที การต่อสู้ผ่านพ้นไปไม่ถึงสิบนาทีบริวารของเสือดำก็บุกเข้าได้จนถึงตัวเรือนสมุนโจรสามสี่คนใช้บันไดไม้ไผ่ที่วางอยู่ข้างเรือนพาดนอกชานข้างบ้านแล้วปีนขึ้นไปบนเรือนยิงปืนพลางโห่ร้องทำลายขวัญพรรคพวกของเสือมเหสวนเริ่มแตกตื่นเสียขวัญพากันกระโดดหน้าต่างเผ่นหนีเอาตัวรอดบางคนวิ่งลงบันไดหน้าบ้านแต่แทบทุกคนต่างถูกกระสุนปืนฝ่ายเสือดำล้มกลิ้งบางทิ้งอาวุธยกมือยอมแพ้ร้องวิงวอนขอชีวิตและถูกจับเป็นเชลย ในที่สุดบนเรือนใหญ่อันกว้างขวางคงมีแต่เสือมเหสวนคนเดียวที่นอนหมอบประทับทอมสันสู้อย่างทรหดสมุนของเสือดำคนหนึ่งพยายามจะขึ้นบันไดมาบนเรือนแต่ถูกเสือมเหสวนยิงความกลิ้งลงมาตามขั้นบันไดแต่อย่างไรก็ตามพลรบของเสือดำก็สามารถปีนหน้าต่างขึ้นทางหลังเรือนได้เสือมเหสวนได้ยินเสียงพื้นกระดานลั่นเสียงฝีเท้าคนในห้องด้านหลังเขาก็รู้ว่าสมุนโจรเสือดำขึ้นมาบนเรือนเขาได้แล้วเขาคนเดียวไม่สามารถทำการต่อสู้ได้จำต้องหนีเอาตัวรอดก่อนตามสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคน มเหสวนผุดลุกขึ้นวิ่งผ่านนอกชานกระโจนลงบันไดมาทั้งที่กระสุนปืนฝ่ายเสือดำยังคงยิงกราดเสือดำแลเห็นมเหสวนอย่างถนัดก็ร้องตะโกนบอกบริวารเขา ไอ้เสือหยุดยิงไอ้เสือหยุด เสียงปืนสงบเงียบทันทีมเหสวนวิ่งผ่านมาทางต้นมะขามเทศกิริยาลุกลี้ลุกลนและไม่ทันเฉลียวใจว่าเสือดำหรือพรรคพวกคนใดคนหนึ่งจะแอบอยู่เบื้องหลังต้นมะขามเทศ พอมเหสวนวิ่งผ่านมาเสือดำกระโดดตวัดคอทันทีทอมสันของเสือมเหสวนหลุดจากมือสองเสือต่างล้มลงกับพื้นดินปลุกปั้มกันฝ่ายหนึ่งต้องการจับกลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งต่อสู้เพื่อหลบหนีเอาตัวรอดมเหสวนลั่นหมัดขวากระแทกหน้าเสือดำอย่างถนัดสลัดเสือดำกระเด็นไปข้างหนึ่งแล้วลนลานลุกขึ้นวิ่งหนีบ่ายหน้าไปทางป่าละเมาะทันใดนั้นเองสมุนขุนโจรสามคนก็ปราดเข้าสกัดดักหน้าไว้คนหนึ่งยกพานท้ายคาบายกระหน่ำลงกลางศีรษะเสือมเหสวนดังสนั่นส่งผลให้เสือร้ายส่วนเซล้มลงกับพื้นดิน จับมันจับมันไว้เสือดำตะโกนบอกบริวาร ไอ้เสือบุกขึ้นเรือนกวาดทรัพย์สมบัติข้าวของมันให้หมด มเหสวนเพียงแต่มึนงงด้วยอำนาจพานท้ายปืนเขาถูกกระชากตัวให้ลุกขึ้นแล้วสเตนสองกระบอกก็จี้ปากกระบอกลงที่ลำตัวเขาบริวารเสือดำคนหนึ่งใช้เชือกเส้นหนึ่งมัดข้อมือเสือมเหสวนอย่างแข็งแรงแล้วผูกติดไว้กับต้นมะขามเทศ เสือดำเดินเข้ามาดูคู่อริเขาแล้วหัวเราะก่อนจะพูดกับบริวารด้วยเสียงเด็ดขาด ฮ่าฮ่าฮ่าควบคุมมันไว้ถ้าปล่อยให้มันหนีไปได้เพราะยิงทิ้งจริงๆข้าจะขึ้นไปค้นข้าวของมีค่าบนเรือนมัน อีกในราวสิบห้านาทีต่อมาคุณโจรก็นำไพร่พลเขาแบกหามหีบห่อเสื้อผ้าตลอดจนอาวุธปืนกระสุนดินดำของเสือมเหสวนลงจากเรือนรวมทั้งสมบัติมีค่าอื่นๆ ผลรบของเสือดำต่างคึกคะนองไปตามกันมันเป็นการปล้นที่ไพร่พลเสือดำภาคภูมิใจที่สุดเพราะผู้ถูกปล้นเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีนายโจรคนใดจะหักเสือมเหสวนทำนองนี้แต่เสือดำเองเป็นผู้รบร้ายเสือของเสือมเหสวนพฤติการของเสือดำและบริวารจะทำให้บรรดานายโจรทั้งหลายในสุพรรณบุรีคลั่นคล้ำหวั่นเกรงไปตามกันกองโจรของเสือดำต้องมีอิทธิพลใหญ่ยิ่งที่สุดในจังหวัดนี้ ด้วยกิริยาท่าทางอันองอาจพึงผายสมกับเป็นขุนโจรผู้พิชิตเสือดำถือสเตนเดินตรงรี่เข้าหาเสือมเหสวนซึ่งถูกมัดอยู่ติดกับต้นมะขามเทศมีสมุนโจรเขาสองคนควบคุมตัวอยู่เสือดำหยุดยืนเบื้องหน้าเสือมเหสวนแล้วพูดขึ้นด้วยเสียงปกติ การเสียใจมากที่การต้องหักหานแกมเหสวนแกไม่ใช่ลูกผู้ชายแท้จริงแกเองก็เป็นนายโจรคนหนึ่งที่มีอาชีพเช่นเดียวกับกันแต่แกกลับจดหมายบอกตำแหน่งที่อยู่ของกันไปให้ตำรวจกองปราบยกไปเล่นงานกันเคราะห์ดีที่กันกับบริวารตีฝ่าวงล้อมตำรวจหลบหนีมาได้แต่ถึงกระนั้นกันก็ถูกตำรวจทลายรังที่อยู่ของกันได้แล้วแกรู้หรือไม่กันกับไพร่พลของกันต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพียงไรนี่แหละกันจึงต้องยกพวกเขาปล้นแกเพราะกันต้องการเงินและเครื่องนุ่งห่มมเหสวนบุญคุณของแกกันไม่เคยลืมแต่แกคิดร้ายต่อกันก่อนกันจึงต้องตอบแทนแกจะได้รู้ว่าเสือดำคนนี้มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งกว่าแกมากมายนัก มเหสวนขบกรามแน่นในตาวาวโรด มึงจะเอายังไงกูก็เชิญทีของมึงไล่ดำแต่ว่าถ้ากูยังมีชีวิตอยู่กูต้องแก้แค้นสังหารมึงให้จงได้ แทนที่จะโกรธขุนโจรกลับยิ้มอย่างใจเย็น ดูเหมือนแกจะพูดกับกันอย่างนี้มาสองครั้งแล้วโอกาสที่แกจะแก้แค้นกันน่ากลัวจะหาไม่ได้เพราะกันจะนำตัวแกไปกับกันเดี๋ยวนี้บางทีกันอาจยิงแกทิ้งเสียก่อนรุ่งสว่างคืนนี้ก็ได้หากกันไม่สังหารแกแกก็จะทำตัวเป็นศัตรูคู่อาฆาตของกันอยู่เรื่อยไปเสือดำ มเหสวนพูดเสียงกล้าวมึงคิดดูให้ดีมึงลูบคมกูก่อนพาพวกเขาบุกทำลายพิธีแต่งงานของกูแย่งชิงเจ้าสาวกูไปใช่ไหมล่ะกูถึงตั้งตัวเป็นปรปักษ์ต่อมึง <laughs> แกพูดเอาแต่ได้คุณโจรหัวเราะล้านก่อนพูดต่อแกอย่าลืมแม่เรียมเป็นยอดดวงใจของกันมาก่อนคนทั้งเมืองเขารู้กันทั่วตำรวจเองยังเคยยกโขยงมาล้อมจับตัวกันที่บ้านทิดฟองหากการปล่อยให้แกกับเรียมแต่งงานกันได้กันจะเสียเหลี่ยมนักเลงเออดีละมึงกูฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ดำ เสือดำหันมาทางไพร่พลของเขา ไอ้เสือถอยจัดการตามคำสั่งที่ข้ามอบหมายไว้กลิ่นน้ำมันก๊าซเหม็นคลุ้งทันทีน้ำมันก๊าซสำหรับใช้จุดตะเกียงของเสือมเหสวนที่อยู่ในห้องสองปี๊บถูกสมุนเสือดำเทราดพื้นทั่วห้องครั้นแล้วบ้านของเสือมเหสวนก็เกิดเพลิงไหม้ลุกลามขึ้นด้วยน้ำมือลูกน้องเสือดำพอแลเห็นแสงไฟมเหสวนก็ขบกรามแน่น ไอ้ดำมึงล้างกูจนหมดสิ้นแล้วแม้แต่บ้านที่อยู่ของกูมึงก็เผาไอ้คนไม่รู้จักคุณคนมึงจำได้ไหมกูเคยช่วยชีวิตมึงมาไม่งั้นมึงถูกยิงตายแล้ว เสือดำไม่ได้สนใจกับเสียงตะโกนด่าลับหลังของเสือมเหสวนเลยเขามองดูเรือนใหญ่ที่กำลังตกเป็นเหยื่อพระเพลิงบัดนี้ลุกลามถึงหลังคาแล้วขุนโจรยกสเตนปล่อยกระสุนยิงขึ้นไปบนอากาศจนหมดแมกกาซีนครั้นแล้วเขาก็นำกองโจรเขาล่าถอยไปจากบ้านสามเรือน แสงเพลิงแดงฉานจับท้องฟ้าบรรดาชาวบ้านซึ่งเป็นพรรคพวกของเสือมเหสวนตั้งระดมกำลังช่วยกันดับไฟแต่แล้วเสียงคาบายที่ดังกึกก้องกลางทุ่งด้วยความคะนองของสมุนเสือดำคนหนึ่งทำให้พวกชาวบ้านสามเรือนแตกตื่นวิ่งหนีกระจัดกระจายเพราะเข้าใจว่าเสือดำจะหวนกลับมาเล่นงานอีก กองโจรเสือดำนำเสือมเหสวนและบริวารอีกสองคนเดินลัดตัดทุ่งนาเข้าสู่ป่าในคืนวันนี้เสือดำกับบริวารพร้อมทั้งเชลยของเขาต้องอาศัยนอนอยู่ในป่านี้ ลึกเข้าไปในป่าสูงทางด้านทิศตะวันตกของสุพรรณบุรีไพร่พลของเสือดำหยุดพักนอนอยู่ริมลำห้วยแห่งหนึ่งทุกคนรู้สึกเหนื่อยอ่อนรู้สึกอ่อนเพลียมากกับวันนี้และตลอดคืนนี้เสือดำได้ให้บริวารเขาผลัดเปลี่ยนกันเป็นยามคอยระมัดระวังสัตว์ร้ายและควบคุมเสือมเหสวนกับลูกน้องอีกสองคนไม่ให้หลบหนีไปได้